เด็กมันมีของจริงๆนะ Liverpool เปิดศึก chelsea แย่งกองหลังดาวรุ่งสปอร์ติ้งลิสบอนอุดแนวรับ เอาได้ยังไงเทียบเมสันเมาท์ไม่ติดสื่อปูนค่าแรงโดมินิกโซบ็อกไตรรับกับทาง Liverpool ในครั้งนี้ แฟนหงแห่คอมเมนต์สตาร์ Liverpool ส่งสัญญาณแยกทางเร็วๆนี้หลังได้สองแข้งหน้าใหม่เข้ามาร่วมทีม อาเดรียนต่อสัญญากับทาง Liverpool เป็นที่เรียบร้อย
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยกันที่ทาง Liverpool นะฮะและก็ chelsea 2ยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตรียมที่จะเปิดศึกนอกสนามกันแย่งคว้าตัวกอนซาโร อินาซิโอเซนเตอร์แบ็กอนาคตไกลของสปอร์ติ้งลิสบอนในลีกโปรตุเกสไปเสริมแนวรับในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยในฤดูกาลที่ผ่านมากองหลังทีมชาติโปรตุเกสในวัย 21 ปีทำผลงานได้อย่างแข็งแกร่งให้กับทางสปอร์ติ้งลิสบอนจากการลงสนามไปรวมทุกรายการ 52 เกมซัดไปมากถึง 4 ประตูซึ่งทำให้ได้รับความสนใจจากทั้ง Liverpool และก็ chelsea เป็นอย่างมากเลยนะซึ่งทางเจเกนคอฟกุนซือ Liverpool กำลังมองหากองหลังเข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระของเฟอร์จิล ฟานไดค์ที่อายุมากแล้วส่วนคนอื่นๆอย่างทางโจโกเมสและก็โจเอลมาจิฟยังมีฟอร์มการเล่นที่ไม่สม่ำเสมอโดยทางอาร์เซโอนะฮะเป็นเป้าหมายและต้นๆที่อยากได้ตัวในครั้งนี้ขณะที่ทางมาริซิโอ โปเชติโนเทรนเนอร์ของ chelsea ก็ต้องการเซ็นเตอร์ฮาล์ฟคนใหม่เข้ามาเสริมทัพเนื่องจากปล่อยคาริดูคูริบอลี่และก็เซซ่าอาซิริโกยตาออกไปเป็นที่เรียบร้อยซึ่งอินาซิโอก็อยู่ในความสนใจในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยสำหรับทางอินาซิโอยังคงมีลุ้นสัญญากับทางสปอร์ติ้งถึงปี 2026 และมีค่าตัวประมาณ 45 ล้านปอนด์ในครั้งนี้นั่นเองกันนะ เอาได้ยังไงเทเลกราฟเผยค่าตัว ค่าแรงของทางโดมินิกโซบ็อกสไลกองกลางคนใหม่ของ Liverpool ออกมาแล้วโดยระบุว่าน้อยกว่าทางเมสันเมาท์ว่าที่มิดฟิลด์คนใหม่ของแมนยูเตรียมเข้ารับเข้ากระเป๋าอื้อซ่าในครั้งนี้ซึ่งทางโซบ็อกสไลดาวเตะทีมชาติทางเกาหลีย้ายจากทางแอร์เบริซิกมาร่วมทีม Liverpool เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยค่าตัว 60 ล้านปอนด์หรือประมาณ 2,640 ล้านบาทต่อเม็ดเงินก้อนที่ว่าทำให้สตาร์ไว้2ปีรายนี้จัดเป็นพ่อค้าแข้งที่มีค่าตัวที่สูงระดับต้นๆของสังเวียนแข้งแอนฟิลด์รองจากทางดาวินดูเยส 85 ล้านปอนด์หรือราว 3,831 ล้านบาทเฟอร์จิล ฟันไดค์ 75 ล้านปอนด์หรือราว 3,381 ล้านบาทและก็อาริซงเบเกอร์ 65 ล้านปอนด์หรือราว 2,930 ล้านบาทในขณะนี้อย่างไรก็ตามในแง่ของค่าแรงนะฮะคริสบัสคอมเนี่ยผู้สื่อข่าวของเทเลกราฟเปิดเผยได้ว่าโซบ็อกสไลไม่ติดอันดับท็อปนักเตะที่ได้ค่าแรงสูงในทีม Liverpool เนื่องจากเขาจะมีเงินเข้ากระเป๋าสัปดาห์ละ 125,000 ปอนด์หรือราว 5.6 ล้านบาท ขณะที่โมซาลาห์รับทรัพย์สูงเป็นอันดับหนึ่งสัปดาห์ละ 350,000 ปอนด์หรือราว 15.7 ล้านบาท ตามมาด้วยฟันไดกับทางจิเอโก อัลคันโตราที่ได้ค่าแรง week ละ 200,000 ปอนด์หรือราว 9 ล้านบาท หรือเกินกว่านั้นเล็กน้อย นอกจากนั้นที่เหลือต่างก็ได้ไม่ถึงหลัก 200,000 ในครั้งนี้นะ ซึ่งต่อประเด็นนี้ทางบัสคอมระบุเลยนะว่าดิเอโก้ซึ่งย้ายมาจากทางบาเยิร์นมิวนิกในปี 2020 น่าจะเป็นดาวเตะหงส์แดง Liverpool รายสุดท้ายที่ได้ค่าแรงก้อนโต เพราะนับจากนั้นสโมสรตัดสินใจปรับโครงสร้างลดค่าจ่ายค่าแรงนักเตะทุกคนลงไป และก็นำไปเพิ่มในส่วนของ Add-on แทนขึ้นอยู่กับว่านักเตะจะสร้างผลงานได้ดีมากน้อยต่อ การสมควรที่ได้รับค่าตอบแทนพิเศษในครั้งนี้เพิ่มเติมหรือไม่ ขณะเดียวกันทางบาสคอมเปิดเผยอีกว่าเมื่อเทียบกับค่าแรงของโซบ็อกไซกับเมสันเมาท์ที่เดินไปทางตรวจร่างกายกับทางแมนยูและก็ได้เห็นความแตกต่างอย่างมหาศาลเนื่องจากมิดฟิลด์ทีม chelsea จะได้ค่าแรงมาจากทางผีแดงสัปดาห์ละ 250,000 ปอนด์หรือราว 11.2 ล้านปอนด์เพียงแค่เท่านั้นนะ โดยกันนี้แฟนบอล Liverpool เสียใจสตาร์ดังส่งสัญญาณแยกทางกับทางทีม หลังคว้าอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์และก็โดมินิกโซบ็อกไซมาร่วมทีมนะโดยทางเดลี่เมลสื่อดังเมืองผู้ดีรายงานข่าวนะว่า Twitter Anything Liverpool พบจุดสังเกตเลยนะว่าจิเอโก อัลคันโตรากองกลางทีมชาติสเปนอาจจะโบกมือลา Liverpool ต้นสังกัดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเร็ววันนี้แม้ว่าจะคงเหลือสัญญาอีก1ปีก็ตามที โดยการนี้ทวิตเตอร์ Anything Liverpool ระบุเลยนะว่าจิเอโก อัลคันโตราได้ลบชื่อ Liverpool FC หรือว่าชื่อทีม Liverpool ออกจากทาง bio ในอินสตาแกรมส่วนตัวแล้ว แต่ก็ยังระบุว่าไว้ใน bio Twitter ส่วนตัวอยู่ ซึ่งก็ทำให้เหล่าสาวกหงส์แดง Liverpool นั้นเกิดความกังวลใจว่าดาวเตะวัย36ปีรายนี้จะย้ายในไม่ช้าหรือเร็วนี้ สำหรับทาง Liverpool นั้นเผื่อการคว้าตัวอเล็กซ์แม็กอลิสเตอร์กับทางโดมินิกโซบ็อกไรท์มาเสริมทัพในแดนกลาง ซึ่งถือว่าเป็นคู่แข่งโดยตรงในการแย่งตำแหน่งของจิเอโก อัลคันโตราที่เริ่มโรยลานลงไปแล้ว ซึ่งหลังจากที่เห็นโพสต์นี้แฟนๆหงแดงก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยความตกใจนะว่าเฮ้ยผมทนความเจ็บปวดนี้ไม่ได้นะ ให้ตายเถอะตอนนี้ผมหัวใจสลายแล้ว ไม่ได้นะ ได้โปรดนะ ได้โปรดอย่าไปเลย ค่อนข้างจะเศร้ากับเรื่องนี้จริงๆนะ ซึ่งงานนี้ตีโก้ อัลคันโตราเนี่ยย้ายจากทางบาเยิร์นมิวนิกมาอยู่กับทาง Liverpool เมื่อปี 2020 ลงเล่นทั้งหมด 97 นัด ทำไป 3 ประตู กับ 6 แอสซิสต์ได้แชมป์ FA คัพและก็คอมมูนิตี้ชิลด์อย่างละ1สมัย รวมถึงเข้ารอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 2021 แต่ก็มีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนบ่อยครั้ง ทั้งกล้ามเนื้อแฮมสตริง และก็เจ็บสะโพก โดยที่ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยลงสนามทุกรายการเพียงแค่ 28 เกมเท่านั้นเองนะ เอาเรื่องยังไงอาเดรียนขยายสัญญากับ Liverpool ซึ่งเห็นเขายังคงอยู่กับหงแดงต่อไปสำหรับฤดูกาล 2023 โดยสัญญาฉบับก่อนของนายประตูรายนี้เตรียมที่จะหมดลงในช่วงหน้าร้อนนี้อย่างไรก็ตามสัญญาใหม่ของเขาจะทำให้แน่ใจเลยนะว่าเขาเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งในกลุ่มนักเตะของเจเกนคอฟสำหรับฤดูกาลที่จะมาถึง ซึ่งอาเดรียนนั้นเป็นตัวสำรองสำหรับทางอลิสันเบเกอร์และนอกเควินเคเรเฮอร์ในระหว่างฤดูกาล 2022 ทำการเฝ้าเสาไป1นัดในเกมชัยชนะเกม FA Community Shield ที่มีต่อทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ของ Liverpool นะ โดยรวมแล้วนายด่านชาวสเปนลงเล่นกับทางหงแดงไปแล้วทั้งสิ้น 26 นัด นับตั้งแต่ย้ายจากทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดมาแบบไม่มีค่าตัวเมื่อช่วงหน้าร้อนปี 2019 นั่นครับ โดยกองกลาง Liverpool แสดงมุมมองสอดคล้องกันนะว่าติเอโก อัลคันตาร่าเนี่ยอาจหวังจะอำลาสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังเจ้าตัวส่งสัญญาณให้เห็นผ่านการเปลี่ยนแปลงอินสตาแกรมแล้ว โดยทางติเอโก้ย้ายจากทางบาเยิร์นมิวนิกมาค้าแข้งกับทาง Liverpool ได้ 3 ปีแล้ว แต่กลับไม่เปรี้ยงป้างเท่าที่ควรนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งดาวเตะชาวสเปนิชมีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนเป็นระยะ ถึงขนาดนี้สตาร์วัย 32 ปีรายนี้เหลือสัญญากับทางหงแดงจนจบซีซั่นหน้า และก็ไม่ได้อยู่ในแผนในโผที่ทางเจเกนคอฟกุนซือชาวเยอรมันปล่อยออกจากทางทีม ช่วงซัมเมอร์นี้เหมือนทางดาบีเกตาเชมิเนอร์ อาริกออกเด็กเชเบเรน และก็โรเบโตฟิมิโน แต่ล่าสุดเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม สาวกเดอะคอปเองคิดเห็นตรงกันเลยนะว่าเขาอาจจะย้ายทีมเนื่องจากการถอดตราสัญลักษณ์สโมสรออกไปจากทาง bio อินสตาแกรมแล้วแม้ว่ายังไม่เปลี่ยนแปลง Twitter bio ก็ตามที โดยด้วยเหตุนี้กองเชียร์ทางเรดแม็กชีนจึงโพสต์ข้อความทำนองเดียวกัน เนื่องจากไม่อยากให้ดิเอโก้อำลาถิ่นแอนฟิลด์โดยได้บอกว่าผมทนความเจ็บปวดนี้ไม่ได้หรอกนะ คอมเมนต์ต่อมาแย่มากเลยนะ ผมช้ำใจจริงๆเลย คอมเมนต์ต่อมาอย่าได้โปรดทำได้ไหม คอมเมนต์ต่อมากรุณาอย่าย้ายจะได้ไหม และคอมเมนต์สุดท้ายก็ได้บอกว่าเศร้าเลยเมื่อเห็นอย่างนั้น ซึ่งทั้งนี้นับตั้งแต่ที่ย้ายมาร่วมทีม Liverpool เทโก้ก็ลงสนามไปแล้วทั้งสิ้น 97 นัด และก็ยิงประตูได้ 3 ลูกกับอีก 6 แอสซิสต์รวมทั้งได้แชมป์ FA คัพปี 2022 อย่างไรก็ตามซีซั่นที่ผ่านมาเขาได้ลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกเพียงแค่ 18 นัดเท่านั้น เนื่องจากเจ็บทั้งกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง และก็สะโพก แถมในช่วงซัมเมอร์นี้สโมสรดึง 2 กองกลางมาเสริมทัพทั้งแล้วนะฮะ ทั้งอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ และก็โดมินิกโซวอกไรแถมเรดแม็กชีนยังโดนลือกับ 2 กองกลางอย่างทางเคเฟนทูราม และก็โรเมโอบราเวียด้วยเช่นเดียวกันนะ สตีเวนเจอราร์ดเตรียมเข้ารับงานคุมทีมในซาอุดิอาระเบีย แม้ว่าเจ้าตัวนั้นจะเคยออกมาปฏิเสธข่าวดังกล่าวไปเมื่อช่วงปลายเดือนที่ผ่านมาก็ตามที โดยการรายงานข่าวจากทางสื่อใหญ่ของ The Atlantic เปิดเผยเลยนะว่าสตีเวน เจอราร์ดอดีตกัปตันทีม Liverpool สโมสรระดับตำนานในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตรียมเข้ารับงานคุมทีมอัลอาติฟากในซาอุดิอาระเบียเรื่องนี้เมื่อปลายเดือนพฤษภาคมอดีตกุนซือกลาสโกว์เรนเจอร์และก็ทางแอสตันวิลล่าตกเป็นข่าวในการย้ายไปทำงานในดินแดนเศรษฐีน้ำมันหลังจากที่ได้รับการทาบทามจากสโมสรดังกล่าวซึ่งเจ้าตัวนั้นก็ได้ออกมาปฏิเสธแล้วโดยมีการพูดกันถึงมากมายในสื่อต่างๆแต่ทั้งหมดนั้นก็ไม่เป็นความจริงผมได้รับการเชื้อเชิญให้ไปที่นั่นเพื่อจะพิจารณาข้อเสนอที่มีความเป็นไปได้ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมทำและผมก็ได้มานั่งวิเคราะห์ในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาแต่ตอนนี้ผมอยู่ที่นี่ผมจะไม่รับงานนั้น อย่างไรก็ตามจากการรายงานล่าสุดจากทาง The Atlantic เชื่อได้เลยว่าเจอราร์ดเนี่ยจะตกลงรับงานจากข้อเสนอดังกล่าวโดยมีการเปิดเผยได้ว่าทางผู้บริหารของอัลอาติฟากได้แสดงความเชื่อมั่นว่าพวกเขาจะคว้าตัวตำนานหงแดงรายนี้มาคุมทีมได้สำเร็จในครั้งนี้ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่มาฟังกันทุกๆครับ